สวัสดีจ้า หลังจากสาวมุกดาห่างหายไปนานนะคะ วันนี้ก็จะมาดูเพื่อนทำหม่าล่านะคะ อันนี้นางก็จะทำขายหน้าร้านนะคะทุกคน อันนี้ก็จะแบบทำมาแบบอุ้ยฉ่ำมากเลยค่ะ น่ากินมากเลยค่ะพี่ๆ อันนี้คือต้องทาซอสนะคะ แบบว่ารสชาติแบบยกนิ้วให้เลยค่ะ แบบเด็ดมากเลยค่ะ แบบมีให้เลือกนะคะสำหรับแบบลูกค้าไม่ชอบเผ็ดมากก็ไม่ใส่มาก ถ้าชอบเผ็ดมากก็ต้องแจ้งแม่ค้านะคะ อันนี้เราไปประเดิมให้เพื่อนสาวแล้วนะคะ คือแบบอร่อยมากค่ะ สาวมุกดากินไปเจ็ดไม้ค่ะทุกคน <laughs> คือฉ่ำที่สุดเลย สีสันแบบตรงปกนะคะ พี่ๆ แบบสีสันหน้าร้านคือเลิศมากเลยค่ะ ฉ่ำมากเลย อันนี้ออเดอร์นางก็เข้าเรื่อยๆนะคะ มาดูนางทำแล้วก็มาให้กำลังใจเพื่อนสาวด้วยนะคะ อันนี้สาวมุกดาก็จะกินโชว์นะคะ กินโชว์ไปเลยค่ะ อยากจะบอกว่าคำแรกคือหนึบมาก อันนี้นะชอบมากเลยคือกระเจี๊ยบนะคะ กระเจี๊ยบปิ้งซอสหม่าล่านะคะ แล้วก็จะมีเบคอนพันเห็ดเข็มทองนะคะ อันนี้คือเด็ดมาก คือฉ่ำมาก เป็นเมนู signature ของทางร้านเลย <laughs>